วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของบริษัทแห่งหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าพลิกโฉมตัวเองแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย เพื่อก้าวเข้ามาเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญให้กับยุคใหม่ของเทคโนโลยียุคของ AI ครับ เวลาเราพูดถึงการปฏิวัติ AI เนี่ยเคยสงสัยกันไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยอะไรกันแน่ ฟังดูเหมือนเป็นคำถามง่ายๆนะครับแต่คำตอบเนี่ยมันจับต้องได้มากกว่าที่หลายคนคิดเยอะเลย คำตอบก็คือ มันขับเคลื่อนด้วยการสร้างตึกครับ ใช่แล้วครับ การเติบโตแบบก้าวกระโดดของอาคารรูปแบบใหม่ๆ คือเบื้องหลังทั้งหมดเลย ความต้องการใช้ AI ที่มันพุ่งสูงขึ้นแบบมหาศาลเนี่ยกำลังทำให้เกิดการบูมครั้งใหญ่ในวงการก่อสร้าง โดยเฉพาะการสร้างอาคารประเภทหนึ่ง ที่เรียกว่า DATA CENTER หรือศูนย์ข้อมูลนั่นเองครับ และเรื่องของ DATA CENTER นี่แหละครับที่นำเรามาสู่บริษัทที่เป็นพระเอกของเรื่องในวันนี้ ซึ่งเป็นบริษัทที่ถ้ามองแค่ผิวเผินเนี่ยอาจจะดูไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของ AI เลยแม้แต่น้อย บริษัทที่ว่านี้ก็คือ STERLING Infrastructure ครับ เป็นผู้เล่นรายใหญ่เลยนะ ที่วางตำแหน่งตัวเองได้ฉลาดมากๆ คือเข้ามาเป็นเหมือนผู้สร้างคนสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยในยุคตื่นทองของ AI ครั้งใหม่นี้ แต่ทีนี้จุดที่มันน่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือว่า STERLING เนี่ยเขาไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโครงสร้างพื้นฐานไฮเทคแบบนี้มาตั้งแต่แรกนะครับ เรื่องราวมันมีที่มาที่ไป คือถ้าเราไปดูเส้นทางของบริษัทนะครับ จะเห็นเลยว่าเขามีการปรับทิศทางครั้งใหญ่ที่ชัดเจนแล้วก็ทรงพลังมากๆ จุดพีคเลยก็คือการตัดสินใจเปลี่ยนชื่อบริษัทครั้งสำคัญในปี 2022 ที่ผ่านมาเนี่ย การเปลี่ยนชื่อครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องการตลาดสวยๆหรูๆนะครับ แต่มันคือการส่งสัญญาณดัง ๆ ไปให้ตลาดรู้เลยว่า ตัวตนหลักของบริษัทได้เปลี่ยนไปแล้วโดยสิ้นเชิง คือเปลี่ยนจากธุรกิจเดิมๆที่กำไรไม่มาก ไปสู่ธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยี ที่โตเร็วและกำไรดีกว่าเยอะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้มันก็ขับเคลื่อนด้วยวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนมากๆของ CEO นะครับ ที่เขาจะโฟกัสเฉพาะตลาดที่โตเร็ว แล้วก็ทำกำไรได้สูงเท่านั้น อะไรที่ไม่ใช่เขาก็ไม่ทำ โอเค ทีนี้เราลองมาเจาะลึกดูตัวเลขกันบ้างดีกว่าว่ากลยุทธ์ที่ว่าเนี่ยมันส่งผลต่อธุรกิจของบริษัทในแต่ละส่วนยังไง ถ้าดูจากตารางนี้จะเห็นว่าธุรกิจของ STERLING เนี่ยเขาแบ่งเป็น 3 กลุ่มหลักๆนะครับ ก็คือ e-infrastructure transportation แล้วก็ buildings ซึ่งพอเอาผลงานมาเทียบกันปุ๊บ โอ้โห จะเห็นเลยว่ามันมีดาวเด่นอยู่แค่ตัวเดียวที่แบกบริษัทที่ขับเคลื่อนความสำเร็จทั้งหมดอยู่ กราฟแท่งนี้ยิ่งทำให้เห็นภาพชัดเข้าไปใหญ่เลยครับ ดูสิครับว่าธุรกิจ e-infrastructure เนี่ย การเติบโตของมันโดดเด้งออกมาจากกลุ่มอื่นแบบคนละเรื่องเลย แต่ที่มันว้าวกว่านั้นนะครับ คือมันไม่ใช่แค่โตเร็วนะครับ แต่เป็นการเติบโตที่ทำกำไรได้แบบมหาศาลด้วย นี่คือหัวใจสำคัญเลย ดูอัตรากำไรสิครับ สูงถึง 28.3%คือมันสูงกว่าธุรกิจรับเหมาก่อสร้างแบบเดิมๆ แบบเทียบกันไม่ติดเลยจริงๆ แล้วพอเราเจาะลึกลงไปอีกในธุรกิจ e-infrastructure เนี่ย ก็จะเห็นเลยว่างานในมือที่รออยู่เกินครึ่ง ย้ำว่าเกินครึ่งนะครับ มาจากโปรเจกต์สร้าง DATA CENTER ที่เป็นหัวใจของ AI ทั้งนั้นเลย ยังไม่หมดแค่นั้นครับ หลังจากนั้น STERLING ก็เดินหมากอีกตาหนึ่งที่ต้องบอกว่าฉลาดมาก เพื่อตอกย้ำความเป็นผู้นำแล้วก็สร้างสิ่งที่เรียกว่าปราการป้องกันคู่แข่งในระยะยาว กลยุทธ์ที่ว่านี้ก็คือการทำ vertical integration ครับ ถ้าพูดง่ายๆ ก็คือการรวบขั้นตอนการทำงานมาไว้ที่ตัวเองให้หมด ตั้งแต่ต้นจนจบ ซึ่งในเคสนี้ก็คือการที่ STERLING ไปซื้อบริษัท CEC Facility Group เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตัวเอง ทำไมถึงทำแบบนั้น ก็เพราะว่าพอเอาสองส่วนนี้มารวมกัน คือ STERLING เตรียมที่ดิน ส่วน CEC เข้ามาวางระบบไฟฟ้า ระบบต่างๆ ที่ซับซ้อน ผลลัพธ์ก็คือตอนนี้ STERLING สามารถให้บริการลูกค้าได้แบบครบวงจร และที่สำคัญที่สุดคือเร็วขึ้นครับ ซึ่งในโลกของ AI เนี่ย การสร้าง Data Center ให้เสร็จเร็วขึ้นแค่ไม่กี่สัปดาห์ มันคือความได้เปรียบที่ประเมินค่าไม่ได้เลย การบริการที่ครบวงจรแบบนี้แหละครับ ที่มันสร้างปราการทำธุรกิจที่แข็งแกร่งมากๆ มันทำให้คู่แข่งเลียนแบบได้ยาก แล้วก็ทำให้ลูกค้าไม่อยากจะไปหาเจ้าอื่น เพราะที่นี่มีให้ครบจบในที่เดียว มาถึงตรงนี้แล้วบทสรุปสำคัญจากการพลิกโฉมครั้งนี้ของ STERLING คืออะไร โดยเฉพาะในมุมของนักลงทุน เรื่องนี้มันนำมาสู่โจทย์คลาสสิกของการลงทุนเลยครับ คือด้านหนึ่งเรามีบริษัทที่มีโปรไฟล์การเติบโตที่ยอดเยี่ยมมากๆ เพราะมันเกาะไปกับกระแส AI แบบเต็มๆ แต่อีกด้านหนึ่งมันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงเรื่องราคาที่สูงลิ่ว ดูจากค่า PE ที่ปาเข้าไป 40 กว่าเท่า ซึ่งสะท้อนว่าตลาดคาดหวังกับบริษัทนี้ไว้สูงมากๆแล้วนั่นเอง ในยุคตื่นทองของ AI แบบนี้ บางทีการลงทุนที่แน่นอนที่สุด อาจจะไม่ใช่บริษัทที่ขุดทองโดยตรง แต่เป็นบริษัทที่ขายพลั่วกับจอบอย่าง STERLING ก็เป็นได้ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อ ในภาพที่ใหญ่ขึ้นนะครับว่า มูลค่าที่แท้จริงและยั่งยืนที่สุด มันซ่อนอยู่ที่ตรงไหนกันแน่ ในการปฏิวัติครั้งนี้ เปิดมาด้วยตัวเลขนี้เลยครับ 2,220.6%โอ้โห นี่คือผลตอบแทนของหุ้น STERLING ในช่วงแค่ 5 ปีที่ผ่านมานะครับ คือตัวเลขระดับนี้มันบอกชัดเลยว่ามีอะไรบางอย่างที่พิเศษมากๆเกิดขึ้นกับบริษัทนี้ และนั่นแหละครับคือสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ว่า อะไรกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังการเติบโตที่มันสุดยอดขนาดนี้ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสำคัญของเราเลยครับ ว่าอะไรคือเชื้อเพลิงที่ทำให้มันโตระเบิดขนาดนี้ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ ไอ้แรงส่งมหาศาลแบบนี้เนี่ย มันจะไปต่อได้อีกนานแค่ไหน มันจะยั่งยืนจริงหรือเปล่า เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ โอเคครับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเรามาเริ่มกันที่ฝั่งบวก หรือที่เขาเรียกกันว่าฝั่งกระทิงกันก่อน มาดูกันว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้คนเชื่อมั่นในศักยภาพของ STERLING แล้วทำไมบริษัทนี้ถึงได้โดดเด่นขึ้นมาขนาดนี้ครับ และนี่ก็คือ 4 เสาหลักเลยครับที่เป็นเหมือนรากฐานความแข็งแกร่งของ STERLING เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันไปทีละข้อเลยนะครับ จะได้เห็นภาพรวมทั้งหมดแบบชัด ลองดูที่การเติบโตของกำไรต่อหุ้นหรือ EPS นะครับ โตมากกว่า 40%ติดต่อกัน 3 ปีซ้อน คือตัวเลขแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆเลยนะครับ มันบอกเราว่า STERLING เนี่ยไม่ได้โตแค่ยอดขายหรือขนาดบริษัทนะ แต่เขาทำกำไรได้เก่งขึ้นเรื่อยๆ ด้วย นี่แหละครับที่เรียกว่าเป็นการเติบโตที่มีคุณภาพของจริง ความแข็งแกร่งนี้มันไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องกำไรนะครับ มันสะท้อนออกมาในสถานะทางการเงินด้วย คือการที่บริษัทมีสถานะเป็นเงินสดสุทธิหรือ net cash เนี่ย มันแปลแค่ง่ายเลยว่าเขามีเงินสดในมือมากกว่าหนี้สินทั้งหมดที่มีซะอีก มันก็เหมือนมีเกราะป้องกันชั้นดีเลยครับ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะผันผวนแค่ไหน STERLING ก็ยังรับมือได้อย่างสบายๆ ประโยคนี้ผมว่าสรุปภาพได้ดีมากๆเลยครับ แล้วไอ้อาวุธที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร ก็คือความสามารถในการเติบโตนี่แหละครับ ลองคิดดูนะครับ ในขณะที่คู่แข่งอาจจะต้องไปวุ่นวายกู้ยืมเงินเพื่อจะขยายธุรกิจ แต่ STERLING เนี่ยสามารถใช้เงินสดของตัวเองนั่นแหละ เข้าไปซื้อกิจการอื่นได้เลยทำให้เขาเคลื่อนไหวได้เร็วกว่า คล่องตัวกว่า แล้วก็แข็งแกร่งกว่าคนอื่นมากๆ 2,000 ล้านเหรียญ ตัวเลขมหาศาลนี้คืออะไร มันคือปริมาณงานในมือหรือที่เรียกว่า backlog ครับ พูดง่ายๆก็คือ มูลค่าของโครงการที่เซ็นสัญญาไปเรียบร้อยแล้ว รอแค่เข้าไปทำแล้วก็รับรู้เป็นรายได้ในอนาคต การที่มี backlog สูงขนาดนี้เนี่ย มันก็เหมือนกับการมีรายได้ในอนาคตตุนเอาไว้แล้วทำให้บริษัทมีความมั่นคงสูงมากๆเลยครับ เอาละครับ พอฟังมาถึงตรงนี้ ภาพของ STERLING เนี่ยดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบไปหมดเลยใช่ไหมครับ แต่ในโลกของการลงทุนเนี่ยเหรียญมันมี 2 ด้านเสมอ และเมื่อไหร่ก็ตามที่อะไรมันดูดีเกินจริง เราก็ต้องเริ่มตั้งคำถามแล้วว่า เอ๊ะ มันมีราคาที่ต้องจ่ายหรือเปล่า ทีนี้เรามาลองพลิกดูอีกด้านของเหรียญกันบ้างดีกว่าครับ และนี่แหละครับ คือราคาที่ว่าประมาณ 40 เท่า ตัวเลขนี้คืออัตราส่วนราคาต่อกำไร หรือ PE ratio นะครับ พูดให้เห็นภาพก็คือ ตอนนี้นักลงทุนยอมจ่ายเงิน 40 บาท เพื่อให้ได้กำไรจากบริษัทนี้แค่ 1 บาท ซึ่งมันเป็นตัวเลขที่บอกเราชัดเจนเลยครับว่า ความคาดหวังที่ตลาดมีต่อบริษัทนี้มันสูงมากๆจริง ๆ พอเราลองออกไปเทียบกับบริษัทอื่นๆ ในอุตสาหกรรมเดียวกันนะครับ มันก็เหมือนกับนักเรียนที่เก่งที่สุดในห้องนั่นแหละครับ แต่ค่าเทอมก็แพงกว่าเพื่อนคนอื่นแบบเห็นได้ชัดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่า PE หรือว่า PEG ratio เนี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยมากๆ มันสะท้อนให้เห็นเลยครับว่า ตลาดให้มูลค่า STERLING สูงกว่าคู่แข่งไปไกลลิบแล้ว สถานการณ์แบบนี้มันก็เหมือนกับการเดินบนเส้นลวดที่ขึงไว้สูงๆเลยครับ ทุกอย่างต้องเป๊ะ ต้องสมบูรณ์แบบ เพราะว่าราคาหุ้นณปัจจุบันเนี่ยมันได้รวมเอาความสำเร็จในอนาคตเข้าไปไว้หมดแล้ว ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดสะดุดขึ้นมาแค่นิดเดียว ก็อาจจะร่วงลงมาแรงได้เลย เพราะมันแทบจะไม่มีช่องว่างสำหรับความผิดพลาดเหลืออยู่เลยครับ แล้วนอกจากเรื่องราคาที่แพงแล้วเนี่ยมันก็ยังมีความเสี่ยงอื่นๆด้วยนะครับ อย่างแรกเลยคือ การพึ่งพาตลาด DATA CENTER มากเกินไป มันก็เหมือนกับการเอาไข่ทุกฟองไปใส่ไว้ในตะกร้าใบเดียว ถ้าเกิดตลาดนี้ชะลอตัวขึ้นมาเมื่อไหร่ STERLING ก็จะโดนผลกระทบไปเต็มๆเลยครับ แถมการบริหารโครงการใหญ่ๆที่มันซับซ้อนมากๆเนี่ย มันก็มีความเสี่ยงของมันเองที่บางทีเราก็คาดเดาได้ยากเหมือนกัน ทีนี้แล้วพวกนักวิเคราะห์มืออาชีพล่ะ เขามองเรื่องนี้กันยังไง ผมบอกได้เลยครับว่ามุมมองของพวกเขานี่น่าสนใจแล้วก็ซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลย ซึ่งนี่แหละครับคืออีกหนึ่งปมปริศนาของเรื่องราวนี้ และนี่คือความขัดแย้งที่ว่าครับ มันน่าสนใจมาก คือนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ชื่นชมบริษัทนี้มาก แล้วก็แนะนำให้ซื้อด้วย แต่ในเวลาเดียวกันราคาเป้าหมายที่เขาให้ไว้เนี่ยกลับแทบไม่ได้สูงไปกว่าราคาปัจจุบันเลย มันเหมือนกับมีเพื่อนมาเชียร์ให้เราซื้อรถสปอร์ตคันหรู บอกว่ารถดีมากๆ แต่ก็แอบกระซิบว่า ราคามันอาจจะขึ้นไปได้อีกไม่เยอะแล้วนะ ไอ้ภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้นักลงทุนต้องตัดสินใจครั้งสำคัญเลยว่าจะเอายังไงดี จะยอมจ่ายแพงเพื่อซื้อบริษัทที่สุดยอดไปเลย หรือว่าจะรอให้ราคามันย่อลงมาก่อน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่า มันคือการส่งสัญญาณออกมาพร้อม ๆ กันเลยครับว่าบริษัทดีมากแต่ราคาก็แพงมากเช่นกัน เอาละครับ หลังจากที่เราได้ฟังข้อมูลมาทั้งสองมุมมองแล้ว ทั้งด้านที่ดูสดใสมากๆ แล้วก็ด้านที่น่ากังวล ก็ถึงเวลาที่เราจะเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาสรุปเพื่อหาคำตอบให้กับตัวเองกันครับ สุดท้ายแล้วมันก็คือการชั่งน้ำหนักระหว่าง 2 ความคิดนี้แหละครับ ฝั่งหนึ่งมองว่านี่คือโอกาสทองเลยนะ ที่จะได้เป็นเจ้าของบริษัทที่ดีที่สุดในสนามรบ AI แห่งอนาคต ในขณะที่อีกฝั่งก็กังวลว่าไอ้เรื่องราวที่มันสวยหรูทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะถูกคิดรวมเข้าไปในราคาที่ต้องจ่ายไปหมดแล้ว เขาไม่มีใครปฏิเสธหรอกครับว่า STERLING เนี่ยคือหนึ่งในผู้สร้างอนาคตของโลก AI อย่างแท้จริง แต่คำถามสำคัญที่สุดสำหรับนักลงทุนอาจจะไม่ใช่แค่อนาคตจะสดใสแค่ไหน แต่คืออนาคตที่ว่านั้นมีราคาเท่าไหร่ แล้วตลาดได้จ่ายเงินสำหรับอนาคตนั้นไปเต็มราคาแล้วหรือยังคำตอบสุดท้ายก็คงขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละคนแล้วล่ะครับ